ในเช้าวันหนึ่ง ในห้องเครื่องมือเล็กๆของช่าง มีเครื่องมือมากมายถูกวางเรียงรายอยู่ แต่มีสองสิ่งที่เริ่มจะรู้สึกไม่เข้าใจบทบาทของตนเอง นั่นคือกรรไกรและค้อน กรรไกรเป็นเครื่องมือที่สง่างาม มีสองขาที่คมกริบ ใช้สำหรับตัดสิ่งต่างๆ กรรไกรรู้สึกว่าตัวเองสำคัญทุกครั้งที่ต้องการตัดกระดาษผ้า หรือสิ่งที่ต้องการความแม่นยำ กรรไกรจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกเสมอ ในขณะเดียวกัน ค้อนเป็นเครื่องมือที่ดูหนักและแข็งแรง ใช้สำหรับตอกตะปูหรือทุบสิ่งต่างๆ ให้เข้าที่เข้าทาง ค้อนรู้สึกภาคภูมิใจในความแข็งแรงของตน ทุกครั้งที่มีงานก่อสร้างหรือซ่อมแซม ค้อนจะเป็นสิ่งที่ต้องการเสมอ วันหนึ่ง กรรไกรและค้อนได้มีโอกาสพูดคุยกัน เสียงจากกรรไกร นายเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงต้องทำงานนี้ เสียงค้อน ใช่ ฉันก็เคยคิดเหมือนกัน แต่เราก็มีหน้าที่ของเรา นายก็มีสิ่งที่นายถนัด และฉันก็มีสิ่งที่ฉันถนัด เราถูกสร้างมาเพื่อทำงานที่ต่างกัน กรรไกรคิดตามและกล่าวว่า ฉันก็ไม่สามารถตอกตะปูได้เหมือนนาย และนายก็คงไม่สามารถตัดกระดาษได้เหมือนฉัน เราต่างกันก็จริง แต่เราก็มีความสำคัญในแบบของเรา ค้อนพยักหน้าและเสริมว่า ใช่แล้ว ทุกอย่างมีจุดมุ่งหมายของมันนายไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร แค่ทำหน้าที่ของนายให้ดีที่สุดก็พอ กรรไกรยิ้มและกล่าวว่า ขอบคุณที่ทำให้ฉันเห็นความสำคัญของตัวเองมากขึ้นนะ บางครั้งเราก็ลืมไปว่าทุกคนมีบทบาทที่สำคัญในแบบของตนเอง เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น แต่ควรภูมิใจในสิ่งที่เราถนัดและทำมันให้ดีที่สุด เพราะความสำคัญของเรานั้นอยู่ที่การทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ ไม่ใช่การพยายามเป็นเหมือนคนอื่น Investor Network